สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำขนมไทยสวยงามนะคะ ขนมช่อม่วงค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะมาทำการผัดไส้ก่อน ซึ่งไส้ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นไส้ของสาคูไส้หมูค่ะ พอผัดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนลูกละหนึ่งช้อนชาหรือประมาณสิบกรัมค่ะ จากนั้นมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ ก็ใช้แป้งอัตราส่วนต่างๆ ให้ไว้ที่คลิปเต็มนะคะ พอผสมส่วนของแป้งเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากวนด้วยใช้ไฟปานกลางค่ะ จนกระทั่งแป้งเข้าสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็เอามานวดจนกระทั่งเนื้อเนียน แล้วก็มาห่อด้วยไส้ค่ะ โดยแป้งชั้นนอกนะคะ ประมาณ สิบ กรัม แล้วเราก็จับจีบรอบๆด้านข้างก่อนไล่ขึ้นมาจนถึงด้านบนค่ะ ในแต่ละชั้นนะคะ ก็ค่อยๆเอียงมุมของตัวที่หนีบนะคะเอียง สี่สิบห้า องศาก็จะทำให้เขาได้เป็นช่อม่วงที่สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาไปนึ่งที่ ห้า นาที ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ